5 อาหารช่วยลดความเครียดได้มีอะไรบ้างมาฟังกันครับ อาหารประเภทแรกนะครับก็คือปลาที่มีโอเมก้าสูง เช่น ปลาแซลมอน ปลาทู ปลาซาดีน หากทานอาหารในกลุ่มนี้นะครับจะให้โอเมก้า 3 ครับ จะเป็นตัวช่วยในการทำงานของสมองครับทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นครับ ข้อที่2นะครับก็คือผักใบเขียวได้แก่ ผักคะน้า ผักโขม ผักบรอกโคลีครับ ผักในกลุ่มนี้นะครับก็จะให้แมกนีเซียมที่สูงนะครับ ซึ่งเป็นตัวสำคัญนะครับในการทำงานของระบบกล้ามเนื้อและระบบประสาทในร่างกายครับ ตัวแร่ธาตุแมกนีเซียมนี่เองครับ เป็นตัวสำคัญครับที่ทำให้เราลดความเครียดและความวิตกกังวลของเราได้ครับ ข้อที่3นะครับดาร์กช็อกโกแลตที่มีโกโก้ 70%ขึ้นไป และเมื่อเราทานดาร์กช็อกโกแลตเข้าไปนะครับร่างกายนะครับก็จะมีการหลั่งสารชนิดหนึ่งออกมาครับที่เรียกว่าเอนโดรฟินนะครับซึ่งสารเอนโดรฟินนะครับเป็นสารแห่งความสุขนะครับก็จะทำให้เราลดความเครียดได้ครับ อาหารประเภทที่4นะครับก็คือถั่วและเมล็ดพืชครับเช่น เมล็ดอัลมอนด์ครับวอลนัทเมล็ดเจียครับถั่วและเมล็ดพืชอื่นๆด้วยครับเพราะในอาหารในกลุ่มนี้นะครับจะมีแมกนีเซียม สังกะสี และวิตามินอ e, ีช่วยการทำงานของสมองและลดความเครียดได้ครับ อาหารประเภทที่5นะครับก็คือผลไม้ประเภทเบอร์รี่นั่นเองครับผลไม้ประเภทเบอร์รี่ก็ประกอบด้วยสตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่และราสเบอร์รี่ครับผลไม้ในกลุ่มนี้นะครับก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีปริมาณสูงนะครับซึ่งมีความสำคัญครับสารต้านอนุมูลอิสระตัวนี้นะครับจากผลไม้ในกลุ่มนี้ก็จะไปยับยั้งการทำลายเซลล์สมองนะครับที่เกิดจากความเครียดได้ครับ